ครับ กลับมากันอีกครั้งครับกับเกม Minecraft ห่างหายก็ไปนานเลยทีเดียวนะครับผมเนื่องจากกระผมนะครับติดภารกิจนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้ผมกลับมาแล้วครับ เราจะมาดูกันก่อนว่าบ้านที่เราสร้างนี่มันอยู่ตรงไหนนะคุณผู้ชมโอ้ย เราไปสร้างไว้ตรงไหนเนี่ยโอ้ยตัวอะไรอ่ะ ขอหนีก่อนแล้วกันนะครับผม เฮ้ย ผมไปสร้างบ้านไว้ตรงไหนครับคุณผู้ชม เฮ้ย บ้านผมมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเอ้ยมันจะตามมาทำไม โอ้ยหนีดีกว่าหนีดีกว่า โอ้ผมตามหาบ้านของผมบ้านที่พลัดพรากมาหลายวันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตตามหาบ้านของผมไม่รู้ว่าผมไปสร้างไว้ตรงไหน โอ้ตอนนี้ก็เริ่ม สว่างแล้วนะครับ ไม่รู้ผมเหมือนจะมองเห็นแล้วนะคุณผู้ชมไม่รู้จะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะหาอาหารกินก่อนนะครับ เราไม่ทำเด็กนะคุณผู้ชมเมื่อกี้มันเป็นหมูลูกหมูนะเราจะเอาแกะที่มัน โตเต็มวัยแล้วนะครับเพื่อที่จะ นำไปประกอบอาหารนะคุณผู้ชมหมูตอนให้จมมุม แล้วก็ได้หมา ได้มาแล้ว1ชิ้นนะอ๋อเราเก็บไว้กิน ตอนนี้เราเห็นบ้านแล้วคุณผู้ชมบ้านที่เราสร้างไว้เดี๋ยวลูกหมูตัวนี้ผมจะปล่อยมันไปก่อนนะให้มันเติบโตเต็มวัยก่อนแล้วเราค่อยจับมันมาประกอบอาหารนะครับคุณผู้ชม โอเคยังไงบ้านของเรา มันจะขึ้นไปยังไงล่ะเดี๋ยวเรา สร้างบันไดก่อน โอเค ฮึบ เดี๋ยวพังก่อนแป๊บนึง เราค่อยสร้างใหม่ โอ้นี่ไงบ้านของเราโห ของเต็มอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคุณผู้ชมสงสัยเราจะเสียชีวิตตรงนี้นะ เราจะไปหาอะไรมาสร้างบ้านให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม โอเคเราจะลงไปข้างล่างก่อนนะคุณผู้ชม อันดับแรกเราก็จะมาบักกกไม้กันก่อนเลยขออธิบายในตรงนี้นะครับการบักกกไม้นะครับก็คือการตัดต้นไม้นั่นเองครับนี่ไม่ใช่การตัดต้นไม้ทำลายป่านะแต่ว่าผมตัดต้นไม้ไปสร้างบ้านนะครับที่อยู่อาศัยนะ นี่มันเป็นในเกมนะคุณผู้ชม แต่ในชีวิตจริงผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมไปตัดนะครับเพราะว่ามันจะล้มทับ ก็เป็นได้ นะครับคุณผู้ชม โอเคในวันนี้เราจะต้องเร่งสร้างบ้านนะ เพื่อที่จะ สร้างบ้านให้รัดกุมนะครับจาก สัตว์ประหลาดพูดผีปีศาจร้ายนะ คุณผู้ชมนะที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามได้นะครับผมหรือว่ากดเป็นกำลังใจนะครับผมด้วยการ สนับสนุนนะครับตรงรูปหัวใจนะครับที่เป็นรูปเงินนั้นนะ หรือ ใครสา หรือว่าใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้ นะ โอเคเราได้ไม้มา16อันโอ้เจ้าลูกหมู ให้เองโตก่อนเองมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแล เราไม่ทำร้ายเองหรอก แต่ว่าตอนนี้เราจะขึ้นไปสร้างบ้านก่อน ให้มันแน่นหนา เราจะพังอันนี้ออกก่อนนะคุณผู้ชม เราจะปรับโครงสร้างใหม่ เดี๋ยวผมจะปรับโครงสร้างใหม่ตรงนี้นะ เราจะเอาต้นไม้ออกก่อน แปลงทางแปลงทาง โอเค โอเคก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นชั้นบนนะเราจะเริ่ม ทำการสร้าง แล้วนะ ได้อยู่หรอคุณผู้ชมเดี๋ยวดูก่อน รู้สึกว่ามันจะแคบไปหน่อยนะ เดี๋ยวเอาออกก่อนแป๊บนึง เอ้ย เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อน ตอนนี้เราขึ้นให้มันเป็น รูปร่างไว้ก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะค่ำอีกเราจะ ยากอีก เราขึ้นทรงไว้ก่อน เฮ้ยตรงนี้เราอย่าเพิ่งใส่ดีกว่า เราต้องทำงานแข่งกับเวลานะตอนนี้ ซึ่งเราไม่มีเวลามากพอนะเพราะว่าเจ้า ตัวอะไรก็ไม่รู้มันสามารถ ปีนป่ายขึ้นมาได้หมดเลย ผู้ชม มันเก่งมากเลยอะ เอาหมด ไม้หมดแล้วคุณผู้ชม ถ้าไม้หมดแล้วเราก็จะมา เอาพวกนี้ก็ได้ ตอนนี้เราเน้นให้อยู่รอดก่อนเรายังไม่เน้นสวยงามนะ คุณผู้ชม ก็ตามนั้นแหละครับ เราปรับแปลง เปลี่ยนแปลงได้นะครับผม เราไม่ต้องฟิกนะครับว่าเอ้า ตกลงมาได้ยังไงเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมเจอกันต่อ EP หน้าครับผม